สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง ข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นกำลังใส่ปุ๋ยพอดีนะครับ ตัวนี้นี่ มาทายพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับเพิ่นใส่แบบนี้เลยครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์ แปซิฟิกนะครับสามสามเก้านะครับ ปลูกบ่ทันดนนะครับ อายุบ่ทันหลาย เพิ่นบ่ทันได้รดน้ำนะครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิมาใส่ปุ๋ยอีกก่อน นี่คือเป็น เอาปุ๋ยมาย้ายเลยครับ ปุ๋ยที่เห็นนี่คือ เป็นปุ๋ยยูเรียครับพี่น้องนี่นี่ครับ เพิ่นเอามาใส่ไว้น้ำต้นน้ำหยังมันเลยนะครับ ก่อนที่จะรดน้ำนะครับครั้งแรกตอนนี้บ่ทันได้ให้น้ำนี่ครับ น้ำเพิ่นก็วางระบบไว้แล้วครับ ตัวนี้เป็นระบบน้ำแบบ สปริงเกอร์นะครับนี่แม่เพิ่นต่อไว้ นะครับเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยแล้วเบิดจังสิรดน้ำมันนะครับ ก็คือเพิ่นเฮ็ดท่อไว้นะครับพี่น้องเพิ่นสิเดินท่อเมนไว้ แล้วก็เอาสายยางมาต่อนะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์ใส่ไปนะผมนะครับ ข้าวโพดก็เพิ่งได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ แม่เพิ่น ใส่ปุ๋ยแต่ว่า สังเกตปุ๋ยเพิ่นก็สิมีผสมน้ำอยู่ครับนะสีส้มก็มีอยู่นะครับ เพิ่นก็จะผสมน้ำนะครับบ่ใส่แต่ยูเรียอย่างเดียวนะครับบางคนก็ ผสมปุ๋ยหมักมานำก็มีนะครับ ข้าวโพดเพิ่นปลูกแบบว่า ระยะห่างที่บ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครับ ตัวนี้ มีถึงห้าสิบหกสิบนะครับมีถึงทีถึงห่าง สลับกันไปนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับปลูก ใส่งานหน้านะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ เพิ่นก็ลุยต่อเลยนะครับปลูกข้าวโพดนะครับ อาหารสัตว์นะครับ ปลูกลักษณะแบบเป็นแถวเดียวนะครับบ่เป็นแถวคู่ ระบบน้ำก็คือระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ นะครับ ตัวนี้ เพิ่นก็สิ ช่วงแรกเพิ่นก็สิห้องปุ๋ย ไอ้ขี้ไก่นะครับก่อนนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นสิใช้เทคนิคการช่วงก่อนจะให้น้ำเนี่ยเพิ่นจะ เอาปุ๋ยมาออยมันนะครับ ปุ๋ยมาออยมันเล่งมันช่วงให้น้ำมันก็สิใหญ่เร็วนะครับจังสิสัตว์ นะครับปลูกอยู่นี่ประมาณ สามสี่ ไร่ครับปลูกข้างบ้านเลย นะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ ใครก็อยู่ซื่อๆนะครับเกี่ยวข้าวแล้วมาก็เฮ็ด ข้าวโพดหลังนานะครับถือว่าเป็นการบำรุงดินไปในตัวนะครับ เวลาพี่น้องเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังมามันก็ดินมันก็ งามนะครับ เวลาเฮ็ดข้าวนี่ปุ๋ยบ่ได้แทบจะบ่ได้ใส่บางแปลงนะครับ ใส่บ่ได้เลยนะครับเพราะว่าบางแปลงเพิ่นลงขี้ไก่หลาย นะครับข้าวมันจะล่มนะครับ ห่วงมันตรงดีนะครับบางแปลงนี่ จากข้าวบ่งามนะครับมาเฮ็ดข้าวโพดอาหารสัตว์แล้วเฮ็ดให้ข้าวงามนะครับ เพราะว่าดินมันก็สิมีการ ได้ปุ๋ยจากข้าวโพดแน่นะครับนะครับ พวกเศษตอซังข้าวโพดนี่อย่างที่เฮาไถกลบไปนี่ครับ มันก็สิเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งมันก็เอื้อกันนะครับ ใครก็เฮ็ดเชิงเดียวนะครับบางคนก็เฮ็ดตั้งแต่ข้าวอย่างเดียว นะครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดหมุนเวียนนะครับบ่ให้ดินมัน ไอ้ ได้พักนะครับปลูกพืชหลายชนิดต่างสายพันธุ์กันนะครับมันก็จะเป็นการบำรุงดินไปในตัวนะครับ พอผมไปเจอหลายแปลงนะครับที่เพิ่นบอกสู่ฟังนะครับว่า ตั้งแต่ปลูกข้าวโพดมานี่นะครับ เขาบ่เคยงามนะครับพอเฮ็ดข้าวโพดมา สองสาม ปีนี่เขางามคัก ดินมันก็เป็นการปรับสภาพดินไปในตัวนะครับ ดังนั้นไผสิปลูกก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องนะครับการ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ถือว่าเป็นการบำรุงดินไปในตัว นะครับเฮ็ดก็บ่ต้อง เฮ็ดหลายไผมือใหม่นะครับก็เฮ็ดแต่พอเจ้าของดูแลได้นะครับ เอาจัก บ่เกินห้าไร่นะครับถ้ามือใหม่นะครับ สาม ถึงห้าไร่นะครับมือใหม่ พอเรามีความชำนาญแล้วเรายังขยายไปเรื่อยๆนะครับ อยู่นี่นะครับผมนี่เป็น อีกอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับหลังเกี่ยวข้าวมาอย่าปล่อยให้นาว่างครับพี่น้องเอา ข้าวโพดมาปลูกนะครับ ส่วนสายพันธุ์นะครับมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็แล้วแต่ ความเหมาะสมของสภาพดินนะครับอยู่นี้มันจะเป็นลักษณะ ดินร่วนปนทรายนะครับออกจะเป็นดินทรายหลายกว่ากันนะครับ นี่พันธุ์ที่พี่น้องนิยมหลายที่สุดนะครับในโซนนี้ก็คือพันธุ์แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้ากับสามสามเก้านะครับสองสายพันธุ์เพิ่นว่ามันเหมาะกับสภาพปลูกดินทรายนะครับแบบแบบ เพิ่นก็จะนิยมกันหลายปลูกกันหลายนะครับ ตัวนี้เป็นแปซิฟิกสามสามเก้า นะครับ จุดเด่นของพันธุ์นี่ก็คือ ไอ้ ฝักมันเต็มนะครับแกนเล็กนะครับ แล้วมันก็ออกหอดปลาย ปลายในมันนะครับ ต้น เพิ่นก็ นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับในตระกูลแปซิฟิกนะครับ สามสามเก้ากับเจ็ดแปดเก้านะครับฝักมันใหญ่ดีนะครับ แต่ว่าอยู่นี่หลักๆเป็นส่วนมากผมว่าสิใส่เจ็ดแปดเก้าแต่ว่าปีนี้เมล็ดพันธุ์มันบ่พอมันหายากนะครับก็เลย เอาสามสามเก้ามาเสริมนะครับก็เลยใส่ไปนะครับ จะเป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับที่จะเฮ็ดข้าวโพดหลังนานะครับก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮ็ดง่ายๆจังซี่นะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยากอิหยัง นะครับลงทุนใหม่ๆตอนช่วงแรกก็สิ ลงทุนหลายแน่นะครับเกี่ยวกับพวก โครงสร้างพวกท่อพวกสายยางนะครับ หลังจากนั้นก็จะบ่ได้ยุ่งยากปานใดนะครับ พี่น้องก็ไปเฮ็ดเบิ่งครับสำหรับไผปลูกข้าวโพดครับ เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับมื้อนี้